สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ สรุปข่าวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ วันนี้มาดึกหน่อยนะครับ พอดีข่าวมันต้องแปลเยอะจริงๆนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่เรามาดูรายละเอียดของข่าวกันในวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ เป็นข่าวของการใช้เงินของแมนยูนะครับ ในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับ ว่าโอเลกุน่าโซชาเนี่ยต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์แน่นอนนะครับโดยรายละเอียดได้ระบุไว้นะครับว่าแมนยูนะครับไม่ได้มอบเงินให้กับโอเลกุน่าโซชาประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในการเสริมทัพในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับหลังจากพ่ายแพ้บาร์เซโลนาไปนะครับก็โซชาเองเนี่ยได้พูดคุยหลังเกมกับ เอ็ดวูดเวิร์ดนะครับรองประธานสโมสร แล้วก็ พร้อมกับสมุนของเจ้านายใหม่ก็คือพวกนักลงทุนนะครับก็นักเตะอังกฤษสามคนก่อนนะครับโซชาเนี่ยจะเสริมสามคนก่อนด้วยนักเตะ ท้องถิ่นนะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับเจดอนซานโชคอลัมฮัสซันโอดอยนะครับแล้วก็อารันแวนบิสซากานะครับแต่ก็ยังพ่วงของ ดิวของเดลิกมาด้วยนะครับแต่เดลิกนี่น่าจะ น่าจะมีคู่แข่งเยอะนะครับส่วนโซชาเองยังพูดถึงนะครับว่า เอ็ดวูดเวิร์ดนะครับได้สนับสนุนผมในการเสริมทัพนะครับและยังพูดถึงนักเตะที่จะต้องย้ายออกจากทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นอันโตนิโอวาเลนเซียนะครับมาเตโอเดเมียนนะครับมาคอสโลโฮอังเรเอเรรานะครับฮวนมาตาและอเล็กซิสซานเชสนะครับชัดเจนนะครับว่า นักเตะที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยจะย้ายออกจากสโมสรในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือ อ่า การใช้เงินที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยใช้เงินไปทั้งหมดเจ็ดร้อยยี่สิบห้าล้านปอนด์แล้วนะครับ อ่านี่นับถึงยุคของมูรินโญ่ด้วยนะครับแต่ในเวลานี้เนี่ยนักเตะสมัยยุคเซอร์อเล็กเนี่ยเขาเกษียณไปหมดละนะครับคือเลิกเล่นนะครับในยุคนี้เนี่ยก็เหลือแกนหลักอยู่ไม่กี่คนนะครับก็มีการพูดถึงคูลิบารี่ด้วยนะครับเป้าหมายทางเลือกเซนเตอร์แบ็กน่าจะเป็นดีลหนึ่งเลยนะครับก็คือ คูลิบารี่นะครับมีข่าวรวมถึงแฮร์รี่แม็กควายด้วยเช่นกันนะครับถ้าเอาเฉพาะคูลิบารี่นะครับน่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์รวมถึงแฮร์รี่แม็กควายนะครับแฮร์รี่แม็กควายเองน่าจะอยู่ประมาณอย่างน้อยนะครับต้องเจ็ดสิบล้านปอนด์ขึ้นไปนะครับซึ่งเป็น list กองหลังเซนเตอร์แบ็กที่โซชาต้องการนะครับส่วนลุคชอนี่ก็ ต้องดูกันนะครับว่าจะยังไงต่อกับอนาคตนะครับส่วนแบ็คขวาครับนักเตะคนนี้แน่นอนนะครับอารันวานบิสซาก้านะครับกับค่าฉีกสัญญาประมาณสี่สิบล้านปอนด์นะครับก็วาเลนเซียเขาย้ายออกอยู่แล้วนะครับคือไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่จะไม่เซ็นสัญญากับบิสซาก้านะครับก็อันนี้ก็จะเป็น อ่ามีการพูดถึงกองหลังอีกสองคนนะครับคำถามอ่ะ แอชลีย์ยังกับฟิลโจนนะครับสองคนนี้เนี่ยเพิ่งต่อสัญญาไปเนี่ยคุ้มค่าต่อการลงทุนหรือไม่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในฤดูกาลหน้านะครับก็ มันเป็นเรื่องราวของอ่าเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับที่ต่อสัญญากับนักเตะสองคนนี้นะครับก็คือยังกับฟิลโจนนะครับไม่ควรถ้าผมจำไม่ผิดนี่เขาต่อสัญญาด้วยค่าเหนื่อยประมาณ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ด้วยซ้ำนะครับก็ในเกมที่เจอกับบาร์เซโลนาเนี่ยผมบอกตรงๆเลยว่าโจนเนี่ย คือจุดอ่อนเลยนะครับแอชลีย์ยังก็เช่นกันนะครับไม่ได้แสดงศักยภาพอะไรออกมาเลยนะครับแต่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ็ดวูดเวิร์ดทำถูกหรือไม่นะครับ อีกหนึ่งเรื่องสำคัญของแมนยูนะครับก็คือปัญหาเดิมๆนะครับเรื่องราวของดาบิดเดคีอาร์และพอลพ็อกบานะครับในเวลานี้นะครับสอง key man คนสำคัญเนี่ยเขายังไม่ต่อสัญญาเลยนะครับโดยเฉพาะดาบิดเดคีอาร์เมื่อคืนนี้เนี่ยก็เสียท่าให้กับเลโอเนลเมสซี่นะครับแล้วก็ คือสูญเสียความมั่นใจไปเลยนะครับพูดถึง เด เค อาร์ ก่อนนะครับ เด เค อาร์ นี่ต้องการค่าเหนื่อยถึง สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งเป็นค่าเหนื่อยที่ปารีสแซงต์แชร์แมงจ่ายให้ได้แต่ Manchester United นะครับไม่โอเคด้วยนี่คือปัญหานะครับที่โซชาจะต้องเคลียร์กับ เด เค อาร์ ด้วยนะครับ ส่วนนักเตะคนที่สองที่กำลังเป็นปัญหาอยู่คือพอลพ็อกบานะครับพอลพ็อกบาเองเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเอเย่นเนี่ยเขาเดินเรื่องติดต่อกับเรอัลมาดริดเรียบร้อยนะครับส่วนเจ้าตัวเองเนี่ยทางสโมสรเนี่ยก็คือตัวของโซชาเองเนี่ย ก็รวมถึงไมค์ฟีแลนด้วยนะครับก็ยังบอกเลยว่าคุณยังไม่ได้ย้ายคุณยังเป็นนักเตะของแมนยูอยู่นะครับพูดลักษณะเหมือนกับว่าขัดใจกันนะครับก็เป็นปัญหาซีเรียสเลยของโซชานะครับที่จะต้องล้างคีย์แมน ส่วนปัญหาอีกหนึ่งคนคนนี้นะครับก็คือมาคัสแรดฟอร์ดนะครับอันนี้ปัญหาล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับซึ่งในเวลานี้เนี่ยบาร์เซโลนาเมื่อคืนนี้ก็เห็นฟอร์มแรดฟอร์ดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ความไวในการตัดตัดกองหลังนะครับเข้าไปทำประตูเนี่ยมันมันโอเคเลยสำหรับบาร์ซ่านะครับซึ่งตัวของแรดฟอร์ดเองเนี่ย ก็ ยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับสามปัญหาสำคัญของแมนยูเนี่ยอย่างที่ผมกล่าวไปนะครับส่วนเป้าหมายล่ะเออนี่น่าสนใจนะครับคนที่หนึ่งนะครับที่แมนยูสนใจในเวลานี้ก็คือจอร์แดนซานโชนะครับค่าตัวจริงๆแล้วเนี่ยดอร์ทมุนด์เนี่ยเรียกแพงมากนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับก็เป็นหนึ่งในนักเตะอังกฤษ ดาวรุ่งนะครับที่มีฟอร์มการเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดนะครับแล้วก็ ในฤดูกาลนี้รวมทั้งหมดนะครับสิบแปด ประตูในฤดูกาลนี้นะครับสรุปให้แบบชัดๆนะครับ ส่วนเป้าหมายคนที่สองนะครับก็จะเป็นคนนี้นะครับอารันวานบิสซาก้านะครับแบ็คขวาของคริสตัลพาเลซนะครับอันนี้ไม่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 ติดใจเลยเลยนะครับถ้าแมนยูจะเอาเนี่ยเก่งจริงๆนะครับสี่สิบล้านปอนด์แมนยูควรจะลงทุนนะครับเพราะว่าอันโตนิโอวาเลนเซียเนี่ยเขาออกแน่นอนส่วนเดียโก้ดาลอตนะครับก็ดูแล้วเนี่ยไม่น่าที่จะเป็นตัวแทนในตำแหน่งแบ็คขวาได้นะครับการเซ็นสัญญากับบิซาก้านี่เป็นอะไรที่เหมาะสมทุกประการนะครับ ส่วนนักเตะคนที่สามที่โซชาต้องการนะครับน่าจะเป็นคอลัมฮัสซันโอดอยนะครับซึ่งพอเจอกับเกมใหญ่จริงๆเนี่ยโอดอยเล่นไม่ออกนะครับซึ่งจริงๆแล้วโซชาเขาต้องคิดใหม่แต่ผมเชื่อว่าความคิดของโซชาเองเนี่ยน่าจะใช้นักเตะ homegrown นะครับก็คือเป็นนักเตะในท้องถิ่นนะครับก็เล่นในเกมทีมชาติด้วยกันกับ เจดอนซันโชเนี่ยอย่างก็ก็น่าจะโอเคนะครับสำหรับในดีลของ คอลัมฮัสซันโอดอยนะครับค่าตัวอยู่ที่สี่สิบล้านปอนด์นะครับก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินสำคัญของเชลซีเลยนะครับแต่ว่า ไม่น่าจะลังอยู่นะครับ ส่วนคนต่อไปนี่ก็ฟังหูไว้หูนะครับเดลิกนะครับมาตาเดลิสนะครับก็มันมีอยู่สองสโมสรใหญ่ๆที่สนใจอยู่แล้วก็คือบาเยิร์นมิวนิกและบาร์เซโลนานะครับแต่แมนยูก็เป็นข่าวได้แต่โอกาสเซ็นในยากค่าตัวของเดลิกนะครับเริ่มต้นที่เจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับซึ่งคาดการณ์กันว่านะครับเดลิกนี้เป็นดาวรุ่งที่เก่งที่สุดนะครับเพราะอายุเพิ่งสิบเก้าปีแค่นั้นเองนะครับเป็นกองหลังที่สมบูรณ์แบบนะครับและสุดท้ายก็ปิดท้ายด้วยดีลที่เหลือนะครับคูลิบารี่เนี่ยน่าจะเป็นดีลเต็งหนึ่งเลยนะครับที่จะเซ็นนะครับจากนาโปลีแม็กควายเองเนี่ยก็ต้องคุยกับเลสเตอร์นะครับว่าจะขายไหมมันไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบล้านปอนด์อยู่แล้วนะครับ ก็ รอดูกันนะครับส่วนดีแคไลส์นะครับก็ต้องแข่งกับเรอัลมาดริดอีกนะครับเจ้าฟิลิปต้องแข่งกับยูเวนตุสอีกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวตลาดนักเตะของแมนยูทั้งหมดในวันนี้นะครับหลังจากเกมที่แพ้บาร์เซโลนานะครับอันนี้คือเรื่องราวที่หนึ่งนะครับเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องราวที่สองนะครับ โอเลกุนนาร์โซชานะครับบอกอะไรกับนักเตะหลังพ่ายแพ้บาร์เซโลนานะครับ สามศูนย์ ที่ห้องแต่งตัวนะครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับผลการแข่งขันอย่างนี้เนี่ยมันไม่ happy สำหรับแฟนแมนยูนะครับ แล้วก็ตัวของโซชาเองก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าต้องมีต้องมีการบ้านเยอะเลยนะครับก็ในเวลานี้เนี่ย หลังจากที่ พูดถึง อี เอส พี เอ็น นะครับอ่านี่ครับ อี เอส พี เอ็น นะครับได้พูดถึงว่าโซชาจะต้องทำอะไรก่อนนะครับก็โซชาควรจะต้องลงทุนแล้วนะครับลงทุนในการเสริมทัพนักเตะนะครับซึ่งตัวของโอเลกุนนาร์โซชาเองนะครับก็ตอบให้กับ อี เอส พี เอ็น แบบสั้นๆว่า ผมมีงานทำแล้วนะครับคือพูดในที่นี้คือการปรับทัพแมนยูคือลงตลาดแล้วก็ต้องซื้อนักเตะเข้าสโมสรนะครับต้องเป็นนักเตะที่เก่งจริงๆเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับก็น่าเห็นใจท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับก็ได้มองอย่างสลดใจนะครับจากอัฒจันทร์ของคัมนูนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็แมนยูเองก็โดนบาร์เซโลนาเนี่ยและไล่มนต์สะกดเลยก็พูดง่ายๆนะครับคือสู้เขาไม่ได้ครับก็ดูจากสีหน้าเซอร์อเล็กตามภาพครับ มันบอกหลายๆอย่างนะครับแต่ มัน มันเป็นผลการแข่งขันที่เซอร์อเล็กไม่ไม่โอเคด้วยนะครับไม่มีความสุขเลยนะครับก็ตามภาพนี้นะครับก็พูดกันแบบสั้นๆแค่นี้ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพ่ายแพ้นะครับโดยเฉพาะเกมแดนกลางเนี่ยมีหลายๆท่านวิเคราะห์ไว้นะครับชัดเจนมากโดยเฉพาะ พวกกูรูทั้งหลายนะครับจาก Sky Sports อี เอส พี เอ็น นะพวกนี้เขาได้พูดถึงนะครับว่าหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแพ้บาร์เซโลนานะครับโอเลกุน่าโซชานะครับจำเป็นที่จะต้องจัด แม่ทัพแดนกลางหนึ่งคนนะครับหนึ่งคนในที่นี้หลายๆคนก็จะคิดว่าเป็นคูตินโญ่นะครับแต่ไม่ใช่นะครับโอเลกุน่าโซชานะครับก็ได้พูดถึงนะครับพูดถึงกองกลางของเขาที่แพ้ มันมันสู้เขาไม่ได้นะครับทางสื่อต่างประเทศนะครับได้วิเคราะห์การเล่นของอ่าเมื่อคืนนี้เป็นสกอตแม็กโทมินอลและ เฟสนะครับส่วนพอพบาก็เหมือนกันนะครับคือพอพบาเนี่ยเป็นแกนหลักในการทำเกมอยู่แล้วนะครับแต่ทั้งเฟสและแม็กโทมินอลเนี่ยเขาเรียกว่าคลาสยังไม่ถึงนะครับ ก็โซชานะครับนึกถึงแม่ทัพแดนกลางอีกหนึ่งคนเขาคนนั้นก็คือโทนี่โครสนะครับซึ่งตกเป็นข่าวว่า โครสสามารถย้ายทีมจากเรอัลมาดริดได้ด้วยค่าตัวอย่างน้อยห้าสิบล้านปอนด์นะครับก็ ประเมินสถานการณ์แดนกลางนะครับพูดกันแบบตรงๆว่าทั้งเฟสและแม็กโทมินอลเนี่ยสอบตกอยู่แล้วนะครับคือเป็นนักเตะที่ไม่สามารถเปลี่ยนเกมได้เลยนะครับก็เหลือแค่พอพ็อกบาคนเดียวฉะนั้นนะครับในซัมเมอร์นี้เนี่ย เป็นเหตุผลสำคัญเลยว่าโซชาจะต้องหาแม่ทัพแดนกลางเขาคนนั้นก็คือโทนี่โครสนะครับ ก็จะขออนุญาตปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะอัปเดตเรื่องราวของฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับวันนี้นะครับโอเลกุน่าโซชาเนี่ยเจอนักข่าวนะครับถามเรื่องราวของจะเป็นไปได้ไหมถ้าถ้าแมนยูจะเซ็นสัญญากับฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับพอโซชาเนี่ยเจอคำถามนี้ขึ้นมาเนี่ยโซชาไม่ตอบคำถามนี้นะครับแต่โซชา ตอบสั้นๆว่าฟิลิเป้คูตินโญ่คือนักเตะของบาร์เซโลนานะครับก็ตอบสั้นๆแค่นี้นะครับก็ไม่พูดอะไรต่อเลยนะครับก็ในจังหวะที่คูตินโญ่ยิงลูกที่สามเนี่ยแสดงท่าทางอย่างหนึ่งให้กับแฟนแมนยูดูนะครับ เหมือนจะปิดหูอะไรเนี่ยครับแต่มันก็ไม่ได้สื่อความหมายอะไรมากมายนะครับผมเองก็ไม่อยากจะไปสื่อความหมายในทางไม่ดีเหมือนกันเอาเป็นว่าโซชานะครับยังพูดถึงเรื่องคูตินโญ่ว่าเขายังเป็นนักเตะของบาร์เซโลนาอยู่นะครับก็ไม่ได้แสดงทัศนะอะไรนะครับเป็นยังไงบ้างครับข่าวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับก็แพ้ได้นะครับบาร์ซ่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่านะครับเป็นทีมที่ดีกว่าบางทีเนี่ยแมนยูก็แพ้เป็นเหมือนกันนะครับการความไม่แพ้ในแมตช์นี้ไม่ใช่มีความหมายอะไรมากมายนะครับมันก็ตกรอบไปแล้วนะครับก็ต้องสู้ในพรีเมียร์ลีกใหม่เพื่อลุ้นพื้นที่ top four ดีกว่านะครับซึ่งยังมีเกมใหญ่ที่ แมนยูต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแมตช์นี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับว่าแมนยูจะได้เล่น top four หรือไม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ